วันนี้หลวงปู่ผ่านมา ตรงถนนสาย หนึ่งศูนย์สามห้า แจ้ห่มลำปาง ที่หลวงปู่เคยออกบิณฑบาตแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆให้ทุกคนได้ได้ดูทุกวันเนาะ วันนี้เห็นความ มี จิตอันเมตตาของ ญาติธรรม ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่แข็งแรงร่างกายจะ เดินไม่ได้เนาะนั่งรถเข็น
เขาเนี่ยเพ้อเขาเนี่ยเนิร์ดกัน
นั่งรถเข็นก็เลยยังมีจิตเมตตา มาช่วยเก็บกวาดใบไม้ใบหญ้าที่เขาตัดแล้วโลกเนาะ อ่าคุณโยมไปทางไหนนี่นะจะไปทางไหน
จะไปร้านค้า
อ่าเห็นมันเห็นมันโลกก็เลยทำอ๋อ
ตัดก็ว่า เห็นรถก็ลำบาก
อ๋อจ้ะ <laughs> อ่าแล้ว
ไปวัดมันก็เจ้า
อืมไปวัดมาจ้ะ วัดมานะโอ้แล้วลำบากไหมเนี่ยเก็บกวาดอะไรนะ
เจ้า ลำบากอยู่นี่
แดด แดดก็ร้อนก็ลำบากนะโอ้
ยังไม่เท่าเนี่ย
ระวังรถด้วยนะระวังรถ
เพราะว่าเที่ยวนี่ก็ลำบากเขา
อืม
เห็นบ้านก็ดี
แล้วระวังรถมันไหลมันเลียงมันเอียงมันจะไหลไปนู่นนะจ้าสาธุสาธุเนาะโอ้ เห็น เขาตัด หญ้า ลงมาบนพื้นถนน แล้ว โยมผู้ที่เขาพิการ ลอกลากรถเข็นก็ลำบากก็เลยมา เก็บกวาดขูดขูดค่อยๆขูดเนี่ยเอาลงริมถนน ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว แดดก็ร้อน อ่าไม่มีใคร <laughs> ผู้ที่ร่างกายสมบูรณ์ ไม่มีใครมีมองเห็น มองเห็นความสำคัญตรงนี้นะแต่โยมผู้พิการเขาเห็นตรงนี้ ก็ต้องขอชมเชยใน จิตอันเป็นกุศลจิตอัน เมตตา ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อส่วนรวมก็ขออนุโมทนาสาธุ เห็น ผู้ที่มีเมตตาแบบนี้ก็ ต้องขอชมเชยและขอนำคลิปนี้ภาพนี้ ส่งให้กับสาธุชนทุกคนทุกท่านได้รับรู้และชมรับทราบด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุขอ อำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุข สมปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง